สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคหรือหมอแก้วพารวยนะคะ ได้ทั้งสองชื่อเลยนะ ดูแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้แต่ก่อนอื่นเมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรปล่อยปลามาเอาบุญมาฝากทุกคนขอให้ทุกคนมีแต่คำว่าเฮงและคำว่ารวยในวันนี้นะคะ แล้วใครที่อยากได้แผ่นทองนะคะ แบบ2แผ่นนี้สามารถแจ้งแก้วได้เลยนะคะ ติดต่อมาที่ Facebook หรือใน IG ก็ได้ ชุดละ199 บาทมียันสาริกาและยันท้าวเวสเน้นเพื่อความเฮงค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภการเงินไม่ติดขัดแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของทุกคนสนใจสั่งกันได้เลยนะจ๊ะนะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวทำงานเสร็จอัดคลิปเสร็จดูดวงลูกค้าเสร็จก็จะเดินทางไปถ่ายรายการที่วัดบางจากตรงแถวปากเกร็ดนะคะเดี๋ยวจะเอาเลขดีเลขเด็ดมาฝากทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็วันนี้ก็ใช้รถตัวเองถ้าใครอยากจะตามทะเบียนรถอีกก็อาจจะมีลุ้นนะคะอ่ะมาดูกันว่าวันนี้จะซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรให้โชคกันบ้างนะคะวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขคนอายุน้อยที่คุณสนิทสนมที่สุดย้ำคนวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขคนอายุน้อยที่คุณสนิทสนมที่สุดในขณะนี้นะเขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะวันอาทิตย์นะวันจันทร์ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทจะผู้หญิงก็ได้จะผู้ชายก็ได้นะคะเพื่อนสนิทของคุณจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยถูกหวยแน่นอนวันนี้เพื่อนสนิทลองถามดูว่าเขาชอบเลขอะไรแล้วลองซื้อเลขตามเขาดูนะคะวันอังคารซื้อเลขเกี่ยวกับความรักคนรักคนรักจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะลองซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักหรือวันเดือนปีเกิดหรือวันที่คบกับคนรักก็ได้หรือคบกันมากี่ปีแล้วลองซื้อปีพศที่เริ่มคบกันหรืออะไรเงี้ยทำนองเกี่ยวคนรักทั้งหมดได้เลยนะคะวันเสาร์ให้ซื้อเลขที่เสียใจที่สุดเลขที่รู้สึกอึดอัดใจที่สุดเลขที่มันรู้สึกมันเป็นความเจ็บที่สุดในชีวิตอย่างเช่นวันที่ครบรอบแฟนเลิกกันวันที่สูญเสียคนสำคัญในชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะวันพุธลองดูส่วนคนวันพฤหัสง่ายมากเลยค่ะวันนี้คนวันพฤหัสให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองวันนี้เบอร์มือถือตัวเองจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับตัวคุณเองนะคะและวันศุกร์เดียววันเดียวกับแก้วเลยก็คือซื้อเลขการทำบุญแก้วว่าแก้วจะซื้อเลขปล่อยปลาสำหรับหวยลาวนะถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูนะคะและวันเสาร์ให้ซื้อเลขเงินเก็บตอนนี้มีเงินเก็บเท่าไหร่ลองซื้อเลขเงินเก็บดูวันนี้เลขเงินเก็บจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์นะคะจบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้อย่าลืมนะคะใครอยากจะสั่งแผ่นทอง2แผ่นนี้สามารถสั่งได้เลยนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันใหม่นะคะในคลิปวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ